ทางนิด้าโพลเนี่ยนะครับ
ครับผม
เปิดเผยผลสำรวจครับ ชื่อผลสำรวจนี้นะครับมันเป็นผลสำรวจเรื่องความผิดพลาดของพรรคก้าวไกลครับชื่อ
ครับ โอ้โหดูรูปเหมือนจนมุมหรือเปล่า
เออ
แล้วแล้วนั่นคือคุณพิธาป่ะฮะ
ไม่รู้
ใส่ใส่เนคไทส้มอ่ะ
มันเหมือนมีหนวดนะ
พี่น้องครับ
<laughs> น้องไบรท์ไอ้ประเด็นเรื่องโพลล่าสุดของนิด้าเนี่ยน้องไบรท์นะมันเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการที่มีการตั้งคำถามใช่ไหม
ค่ะ พี่ ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ว่าความผิดพลาดของก้าวไกลคืออะไร
ใช่ค่ะ
ทีนี้อยากรู้ว่าไอ้โพลที่ว่าเนี่ยนะทำทำไม <laughs> เขาทำขึ้นมาทำไมน้องไบรท์
อืม
เขาต้องการจะสื่อสารอะไรกับประชาชนน้องไบรท์ว่าโพลโพลนี้ทำขึ้นมาทำไมทำไมเขาไม่ตั้งคำถามแบบนี้น้องไบรท์ว่าอะไรคือความผิดพลาดของประชาธิปไตยอยู่ณตอนนี้ทำให้ไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลที่มีเสียงจากประชาชนได้ อันนี้เราต้องวิเคราะห์กันนะอันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าทำไม่ทำทำไม
ค่ะ เขาอาจจะพยายามหาข้อผิดพลาดค่ะ
ไอ้โพลนี้ที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยน้องไบรท์ไอ้โพลนี้เขาทำขึ้นมาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องไหมกับการที่เขาเอ่อนั่งเรือประมงออกทะเลไป
ค่ะ <laughs> ทำไมคะ
เขานั่งเรือประมงออกทะเลไปแล้วเขาต้องการจะตกปลาน้องไบรท์
เหรอคะ
แต่ว่าปลาในทะเลบังเอิญจริงๆมันดันหมด
ฮะ
เราเลยได้ปลาหี่มาน้องไบรท์มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับประเด็นไหมน้องไบรท์
ปลาฮีปลาฮู
ปลา